สวัสดีครับพี่น้องพบกับสายล่าคือเก่าผมวันนี้กับ สิเฮ็ดกับแกมครับผมเพิ่งเลิกงานมากครับพี่น้อง วันนี้ดู ใส่แข็งไว้พี่น้องดูใส่แข็งไว้ครับผม พอไปหามาได้ก็ ใส่ตู้เย็นไว้ครับผม นี่ อ่ามันละลายคนครับพี่น้อง หาอยู่หากินครับผม บ่ได้เอาไป ยิ่งทิ้งยิ่งขว้างครับพี่น้อง ไปล่ามากกับเอาไปเฮ็ดกับเขาวเฮ็ด กับแกล้มครับผม ส่วนมากสิเป็นกับเขาวครับผม <laughs> ยามมื้อแลงครับพี่น้องเออครับผมรอน้ำแข็งมันละลายก่อนครับพี่น้อง หามาไว้ใส่ตู้เย็นครับผมอยากกินมื้อไหนก็ออกมาเฮ็ดครับพี่น้อง อยากกินยามไหนก็เฮ็ดยามนั้นครับผม รอมันละลายก่อนครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง สี่โต๊ะครับผมนี่ เต็มกระมังเลยครับผมดู นี่ครับ เฮ็ดเมนูแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ น้ำพริกครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับผม ผัดน้ำพริกให้หอมๆก่อนครับ ใส่นกก็ได้ครับผม ค่อยเติมน้ำลงตามทีหลังครับผม โอเค เรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่ผักลงไปเลยครับผม อืมครับผมหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเพราะว่า ยิงหามาได้ก็บ่ได้เอาไปทิ้งหรอกพี่น้องเอามาเฮ็ดกับข้าวนะครับผม นี่ครับผม บ่ได้ยิงทิ้งยิงขว้างดอกครับ หามาก็เอามาเฮ็ดกับข้าวก็ลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวครับผมพี่น้อง กับข้าวแต่ละมื้อมันก็หลายอยู่ครับผมหลายบาทอยู่ครับพี่น้อง เราหาได้ แบ่งเบาภาระ ภายในครอบครัวครับผม เอามาเฮ็ดกับข้าว แต่ละมื้อละมื้อก็ ประหยัดได้หลายอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยได้มีเวลาออกไปครับผม มีก็ยามมื้อแลงครับผม ครับผม โอเคครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอเวลาจวดก่อนครับพี่น้องโอ้ยรอไปหลายแก้วแล้วผม พูดผิดพูดถูกครับผมไปก่อนนะครับ